อ่าสวัสดีนะครับเพื่อนวันนี้ก็มาอัปเดตตลาดประจำวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมนะ ก็หลังจากที่ตลาดหุ้นบ้านเราก็คือปิดตลาดไปนะ วันนี้ก็คือปิดไปที่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบสี่จุดหกเจ็ด จุดนะ บวกอีกวันนะ บวกมา เจ็ดจุดเจ็ดหก จุดนั่นเองนะ โดยจุดสูงสุดที่วันนี้ทำได้ก็คือบริเวณ หนึ่งสามเก้าเจ็ดจุดห้าหนึ่ง และจุดต่ำสุดที่เขาทำก็คือ หนึ่งสามแปดแปดจุดสองสอง นะ ด้วยมูลค่าซื้อขายวันนี้เบาบางหน่อยนะ อยู่ที่ สามหมื่นสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านบาทนั่นเองนะ เดี๋ยวเราไปดูมูลค่าการซื้อขายแยกตามกลุ่มนักลงทุนกันว่าวันนี้การซื้อขายเป็นยังไงกันบ้างนะครับอ่าวันนี้มูลค่าซื้อขายแยกตามกลุ่มนักลงทุนนะ วันนี้ก็ เป็นสถาบันในประเทศก็รับเหมาไปคนเดียวนะ ก็คือซื้อมา หนึ่งพันหกร้อยสิบเอ็ด ล้าน ส่วนพอร์ตโบรกเกอร์วันนี้ก็ขายไปประมาณ สามร้อยเก้าสิบสี่ ล้าน นักลงทุนต่างประเทศวันนี้ก็คือขายไป หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ล้าน และนักลงทุนรายย่อยบ้านเราวันนี้อาจจะไปเที่ยวพักผ่อนเนอะ ก็คือขายไปอยู่ ยี่สิบสาม ล้านนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกราฟเซตกัน อ่ะอันนี้คือกราฟ SET Index นะ ก็อย่างที่บอกไป เมื่อเช้านี้เนอะ ก็คือกราฟ SET Index ก็คงเล่นอยู่ในกรอบ หนึ่งสามแปดศูนย์ จนถึงประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย นะ ซึ่งวันนี้ก็คือไปเกือบๆถึง หนึ่งสามเก้าแปด แต่ ไม่ผ่านก็มาปิดตรงบริเวณ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบสี่จุดหกเจ็ด จุดนั่นเองนะ SET Index ก็คือหากผ่าน หนึ่งสามเก้าแปด ได้ก็คือจะไปทดสอบบริเวณ หนึ่งสี่ศูนย์เก้า จนถึง หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ บริเวณแถวนั้นนะครับ แต่หากไม่ผ่านย่อลงมาแล้วหากหลุด หนึ่งสามแปดศูนย์ ก็อาจไหลย้อนลงมาแถว หนึ่งสามหกศูนย์ ได้เช่นกัน ตอนนี้บริเวณจุดวัดใจก็คืออยู่แถวๆบริเวณ หนึ่งสามแปดศูนย์ นั่นเองนะครับ ใครมีอยู่ก็ทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ ถัดมาก็มาดูกลุ่ม Most Active Value ของวันนี้กันก็คือวันนี้ มูลค่าการซื้อขายอันดับหนึ่งเลยก็คือ Delta นะครับ วันนี้ปิดไปที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด บาท ส่วนอันดับสองก็คือ CPALL ปิดไปที่ ห้าสิบหกบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ อันดับสามคือ Top Thai Oil ปิดไปที่ ยี่สิบเจ็ดบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ อันดับสี่ก็คือ BDMS วันนี้ปิดไปที่ ยี่สิบสี่บาทหกสิบ สตางค์ อันดับที่ห้าก็คือ ADVANC ปิดไปที่แปด เอ่อ สองร้อยแปดสิบสี่ บาท และอันดับที่หกคือ CCET ก็คือ Calcom ปิดไปที่ เก้าบาทสามสิบ สตางค์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้อมูลรายละเอียดกัน เริ่มกันที่ตัวแรกเลยก็คือ Delta นะ วันนี้ก็ปิดไปที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด บาท ลดลงไป หนึ่ง บาทนะ ลดลงไป ศูนย์จุดหกหกเปอร์เซ็นต์ ก็วันนี้ อ่า Delta ปิดที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด บาท คิดเป็น พี อี อยู่ที่ แปดสิบเจ็ดจุดหกสาม เท่า Price per book ยี่ สิบสี่จุดสี่ศูนย์ เท่า และ Dividend Yield อยู่ที่ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเราไปดูกราฟกัน ซึ่งอันนี้ก็คือกราฟเดลต้านะก็อย่างที่คุยกันไปเมื่อวานเนอะเดลต้าเนี่ยต้องให้ผ่านบริเวณ หนึ่งห้าสี่จุดห้าศูนย์ ให้ได้ก่อนนะก็วันนี้ขึ้นไปทดสอบแล้วไม่ผ่านก็เลยยังย่อลงมาอยู่นะกรอบเดลต้าตอนนี้ก็คงเล่นอยู่ในกรอบหนึ่งสี่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าจนถึงหนึ่งร้อยห้าสิบสี่โดยประมาณนะเบรกทางไหนก็ไปทางนั้นนั่นเองเช่นหากทะลุ หนึ่งห้าสี่จุดห้า ได้ก็อาจจะเบรกขึ้นไปข้างบนต่อได้นะแต่หากหลุด หนึ่งสี่เก้า ก็อาจจะลงมาแถวๆ หนึ่งสี่หก จนถึง หนึ่งสี่ศูนย์ โดยประมาณนะครับใครมีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ อ่าตัวถัดมาก็คือ CPALL นะวันนี้ CPALL ก็ปิดไปที่ ห้าสิบหกบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์บวกมา หนึ่งบาทยี่สิบห้า สตางค์บวก สองจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ โดยที่ราคาปัจจุบันของ CPALL นี้คิดเป็น พี อี อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดห้าสี่ เท่า Price per book อยู่ที่ สี่จุดสองห้า เท่าและ Dividend Yield อยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเราไปดูกราฟกัน กราฟ CPALL ตามที่คุยกันเมื่อวานเนอะก็คือหากยืนเหนือ ห้าสิบห้า ได้ก็คงเล่นกรอบ ห้าสิบห้า จนถึง ห้าสิบแปด โดยประมาณเนอะตอนนี้วันนี้ CPALL ก็ปิดอยู่ที่บริเวณ ห้าสิบหกจุดเจ็ดห้า เนอะอ่าตอนนี้ก็ต้องมาลุ้นกันต่อว่า CPALL จะทะลุ ห้าสิบแปด บาทได้ไหมหากทะลุได้ก็มีลุ้นขึ้นไปปิดแก็บแถวๆบริเวณ หกสิบถึงหกสิบสอง บาทได้เช่นกันนะเพื่อนๆที่มีอยู่ก็ต้องลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับจุดเฝ้าระวังของ CPALL ก็คงบริเวณแถวบริเวณ ห้าสิบห้า บาทนั่นเองนะหากหลุด ห้าสิบห้า บาทก็ควรจะ stop loss นะเพราะหากหลุด ห้าสิบห้า อาจจะไหลลงมาทดสอบบริเวณฟิโบ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด อีกรอบหนึ่งคือที่บริเวณ ห้าสิบสามบาทยี่สิบห้า สตางค์นั่นเองหากใครจะถือลุ้นก็บริเวณ ห้าสิบห้า บาทนั่นเองนะหากไม่หลุดก็ถือลุ้นไปได้เรื่อยๆนั่นเองนะครับหากหลุดก็ stop loss แค่นั้นเองโอเคเดี๋ยวไปดูตัวถัดไป ถัดมาก็เป็นท็อปไทยออยล์นะหลังจากพักมาหลายวันนะก็วันนี้ก็มีปิดเขียวบ้างนะก็คือปิดที่ ยี่สิบเจ็ดบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์บวกมา สองบาท ยี่สิบห้า สตางค์บวกมา แปดจุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ ท็อปไทยออยล์ที่ราคา ยี่สิบเจ็ดบาทเจ็ดสิบห้า คิดเป็น พี อี อยู่ที่ หกจุดหนึ่งสอง เท่า Price per book ศูนย์จุดสามเจ็ด เท่าและ Dividend Yield อยู่ที่ สิบสองจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเราไปดูกราฟกันอ่ากราฟท็อปก็ตามที่คุยกันไว้เนอะหากเบรก ยี่สิบสองจุดสองห้า เราไม่หลุดได้เนี่ย เป้าถัดไปของท็อปก็คือบริเวณ ยี่สิบแปดจุดห้า จนถึงแถวๆ ยี่สิบเก้าจุดห้า นะแต่หากหลุด ยี่สิบเจ็ดจุดสองห้า ก็อาจลงมาทดสอบบริเวณ ยี่สิบหก บาทอีกรอบหนึ่งนะตอนนี้ใครมีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับยืน ยี่สิบห้า บาทได้เอ่อ ยี่สิบเจ็ด บาท ยี่สิบห้า สตางค์ได้ก็มีลุ้นไปต่อแต่หากหลุดก็ควรจะ stop loss นะครับ หากเพื่อนๆมีข้อแนะนำอื่นๆเพิ่มเติมก็สามารถแนะนำได้นะครับ อ่าตัวถัดมาก็เป็น BDMS ก็คือโรงพยาบาลกรุงเทพนะ วันนี้ก็ปิดมาที่ ยี่สิบสี่บาทหกสิบ สตางค์บวกมา สามสิบ สตางค์บวกมา หนึ่งจุดสองสามเปอร์เซ็นต์โดยที่ราคาปัจจุบันคิดเป็น พี อี อยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดศูนย์หก เท่า Price per book สี่จุดศูนย์เจ็ด เท่า และ Dividend Yield อยู่ที่ สองจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์เดี๋ยวเราไปดูกราฟกันอ่ากราฟโรงพยาบาลกรุงเทพอันนี้ก็ดูไม่ยากมากนะ ตอนนี้โรงพยาบาลกรุงเทพก็อยากจะขึ้นไปทดสอบบริเวณ Fibo หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด นะ แถวแถว ยี่สิบห้าจุดสองห้า นั่นเอง หากใครมีอยู่ก็ต้องระวังตรงบริเวณ ยี่สิบสี่จุดสอง ยี่สิบสี่จุดสี่ นั่นเองนะ หากไม่หลุดก็มีลุ้นไปต่อ แต่ถ้าหากหลุดบริเวณ ยี่สิบสี่จุดสี่ ก็อาจจะ stop loss ไปก็ได้นะ เออก็หากไม่หลุด ยี่สิบสี่จุดสี่ ก็มีลุ้นไป ยี่สิบห้าจุดสองห้า นั่นเอง และหากผ่าน ยี่สิบห้าจุดสองห้า ก็มีลุ้นไปต่อก็ค่อยๆทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ อ่าตัวถัดมาก็เป็น แอด Advance นะ วันนี้ก็ปิดแบบไม่เปลี่ยนแปลงอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบสี่ บาทนะ ราคาปัจจุบันเนี่ยของ Advance เนี่ยที่ สองร้อยแปดสิบสี่ บาท คิดเป็น พี อี อยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดเจ็ดสี่ เท่า Price per book เก้าจุดห้าแปด เท่า และ Dividend Yield อยู่ที่ สามจุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวเราไปดูกราฟกัน อ่ากราฟใน Ad Advance ก็ดูไม่ยากมากเนอะตอนนี้ Advance ก็ต้องระวังตรงบริเวณ สองร้อยแปดสิบ นั่นเอง หากไม่หลุดก็มีลุ้น rebound ขึ้นไปได้แถว สองร้อยเก้าสิบ จนถึง สามร้อย นะ แต่หากหลุด สองร้อยแปดสิบ ใครมีอยู่ก็พิจารณาเรื่องของการ stop loss เพิ่มเติมดูนะครับ เพื่อนๆที่มีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ ส่วนตัวถัดมาก็คือจะเป็น Qualcomm นะก็คือ CCET นะ Qualcomm Electronic นั่นเอง วันนี้ก็คือปิดที่ เก้า บาท สามสิบ สตางค์ลดลงมา ห้าสิบห้า สตางค์ลดลงไป ห้าจุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์โดยที่ราคาปัจจุบันคิดเป็น พี อี อยู่ที่ สี่สิบหกจุดห้าหก เท่า Price per book สามจุดเก้าห้า เท่า และ Dividend Yield อยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวเราไปดูกราฟกันอ่ากราฟ Qualcomm ที่เราเคยตีกันไปในอดีตเนี่ยก็ที่เคยบอกว่า Qualcomm เนี่ยต้องระวังตรงบริเวณ เก้าจุดหก เนี่ยหากหลุดควรจะ stop loss นั่นเอง ซึ่งวันนี้ก็คือเป็นครั้งแรกที่ Qualcomm เขาหลุดมาเนอะตอนนี้เราก็เลยขออนุญาตตีกราฟ Fibo ใหม่อีกทีหนึ่งนะครับอ่าเมื่อตีใหม่แล้วก็คือ Qualcomm เนี่ยหากอยากจะ rebound ขึ้นไปเล่นกรอบบนใหม่ได้เนี่ยต้องรีบกลับไปยืนเหนือ เก้าจุดหก ให้ได้นะ หากยืนเหนือ เก้าจุดหก ไม่ได้เนี่ยอาจจะไหลย้อนลงมาได้ถึงประมาณ แปดจุดแปดห้า จนถึง แปดจุดสองห้า โดยประมาณนะครับ ตอนนี้หาก Qualcomm เนี่ย CCET หลุด แปดจุดสองห้า ต้องระวังเลยนะครับ เพราะมีโอกาสลุ้นไปทดสอบแถว Fibo หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด ซึ่งอยู่ลึกใช้ได้อยู่เหมือนกัน แต่ตอนนี้ก็ลองค่อยๆทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ ว่า Qualcomm จะกลับไปเหนือ เก้าจุดหก บาทได้ไหม หากยืนเหนือไม่ได้ต้องระวังนะครับ ตอนนี้เพื่อนๆก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะ วันนี้ทาง InvestDD ก็ขอมาอัปเดตข้อมูลกันประมาณนี้ก่อน หากดูแล้วชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ แล้วเดี๋ยวมาพบกันใหม่อีกครั้งหนึ่งบ๊ายบาย